พี่น้องพระเยซูคริสต์เป็นผู้เลี้ยงที่ตามหาแกะของพระองค์และแกะของพระองค์นั้นย่อมฟังพระองค์และไว้วางใจในพระองค์ครับ
CGN Thai.
พบกับเช้านี้ครับรายการ Living Life ครับผมกนก ลีฬหเกรียงไกรครับเช้านี้เราจะเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมยอห์นบทที่ 7 ข้อที่ 25 ถึงข้อที่ 36 ครับ
ยอห์นบทที่ 7 ข้อ 25 ถึง 36
แล้วชาวกรุงเยรูซาเล็มบางคนจึงพูดว่า คนนี้ไม่ใช่หรือที่พวกเขาหาโอกาสจะฆ่า เขาก็อยู่นี่แล้วไง กำลังพูดอยู่อย่างเปิดเผย และพวกเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร พวกผู้ใหญ่รู้แน่แล้วหรือว่าคนนี้เป็นพระคริสต์ แต่เรารู้แล้วว่าคนนี้มาจากไหน เพราะเมื่อพระคริสต์เสด็จมาจะไม่มีใครรู้เลยว่าพระองค์มาจากไหน แล้วพระเยซูก็ทรงประกาศขณะทรงสั่งสอนอยู่ที่บริเวณพระวิหารว่า พวกท่านรู้จักเราและรู้ว่าเรามาจากไหน เราไม่ได้มาตามลำพังเราเอง แต่พระองค์ผู้ทรงใช้เรามานั้นสัตย์จริง และพวกท่านไม่รู้จักพระองค์ เรารู้จักพระองค์ เพราะเรามาจากพระองค์ และพระองค์ทรงใช้เรามา พวกเขาจึงหาโอกาสจับพระองค์ แต่ไม่มีใครยื่นมือแตะต้องพระองค์ เพราะยังไม่ถึงกำหนดเวลาของพระองค์ แต่มีหลายคนในหมู่ประชาชนนั้นวางใจในพระองค์และพูดว่า เวลาที่พระคริสต์เสด็จมา พระองค์จะทรงทำหมายสำคัญมากยิ่งกว่าสิ่งที่ท่านผู้นี้ได้ทำหรือ เมื่อพวกฟาริสีได้ยินประชาชนซุบซิบกันเรื่องพระองค์อย่างนั้น พวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกฟาริสีจึงใช้เจ้าหน้าที่ไปจับพระองค์ พระเยซูตรัสว่า เราจะอยู่กับพวกท่านต่อไปอีกไม่นาน แล้วจะกลับไปหาผู้ที่ทรงใช้เรามา พวกท่านจะแสวงหาเราแต่จะไม่พบเรา และที่ที่เราอยู่นั้นท่านจะเข้าไปไม่ได้ พวกยิวจึงพูดกันว่า คนนี้จะไปไหนที่เราจะหาเขาไม่พบ เขาตั้งใจจะไปหาคนที่กระจัดกระจายอยู่ในหมู่พวกกรีกและสั่งสอนพวกกรีกหรือ เขาหมายความว่าอย่างไรที่พูดว่า พวกท่านจะแสวงหาเราแต่จะไม่พบเรา และที่ที่เราอยู่นั้นพวกท่านจะเข้าไปไม่ได้
พี่น้องครับพระเยซูคริสต์เป็นพระคริสต์ครับพระเยซูเป็นมุมมองของมนุษย์ที่คนอาจจะมองพระองค์เป็นมนุษย์แต่พระองค์กำลังจะอธิบายว่าพระองค์นั้นเป็นพระคริสต์เป็นพระเมสสิยาเป็นผู้รับการเจิมสูงสุดและเป็นผู้ที่จะมาไถ่บาปมนุษย์ทั้งหลายคนยิวฟังแล้วก็ไม่เข้าใจฟังแล้วก็เข้าใจฟังแล้วก็สงสัยมากมายว่าพระองค์เป็นพระคริสต์ได้อย่างไรพี่น้องแต่ว่าพระเยซูนั้นเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญและพระองค์เปิดเผยและพระองค์มาตามหา คนของพระองค์พี่น้องในฝูงชนมากมายในตอนนี้เนี่ยมีบางคนฮะที่เขาได้พร้อมที่เปิดใจที่จะฟังพระองค์และพระองค์ก็พร้อมที่จะอธิบายแล้วก็ให้มุมมองที่ถูกต้องให้เขามีความเชื่อว่าพระองค์เป็นผู้ที่เป็นผู้นั้นแหละก็คือเป็นพระคริสต์ที่มาตามหาเขาพี่น้องพระเจ้ารักเราครับพระองค์เป็นเหมือนกับผู้เลี้ยงของพระองค์ที่มาตามแกะของพระองค์ตอนนั้นแกะของพระองค์นั้นเปรียบเทียบภาพเหมือนคนอิสราเอลแหละครับแต่ตอนนี้เราเป็นแกะของพระองค์เราทั้งหลายเป็น แกะที่เดินไปเดินมาในโลกนี้แล้ววันหนึ่งพระเจ้าก็ปรากฏขึ้นพระเยซูคริสต์ปรากฏขึ้นผ่านอาจจะเป็นคนบางคนเพื่อจะบอกเราว่าพระองค์เป็นใครกันแน่คือพระองค์นั้นแม้ว่าจะมีอุปสรรคแม้ว่าจะมีความเสี่ยงแต่พระองค์ก็มาอย่างเยรูซาเล็มเพื่อจะมาอธิบายให้แกะของพระองค์รับทราบว่าพระองค์คือพระคริสต์ผู้นั้นแหละที่เขารอคอยอยู่นะครับ ในตอนนี้เนี่ยในข้อ28บอกว่าแล้วพระองค์ก็ทรงประกาศขณะทรงสอนอยู่ในบริเวณวิหารนะพระองค์ก็ปรากฏตัวอย่างกล้าหาญเลยฮะกับคนที่อยู่ที่เยรูซาเล็มนะฮะ ในข้อ30บอกว่าพวกเขาจึงหาโอกาสจับพระองค์นะฮะชาวกรุงก็อย่างนี้ฮะมีความผสมผสานระหว่างคนที่พร้อมจะฟังพระองค์และชาวกรุงเยรูซาเล็มที่พร้อมจะจับพระองค์นะก็มีความรู้สึกอย่างเงี้ยอยู่ข้างใน และมากกว่านั้นก็คือพวกหัวหน้าปุโรหิตและฟาริสีก็เป็นด้วยเขาก็เห็นพระองค์สอนอย่างเงี้ยในที่เปิดในบริเวณวิหาร ก็รีบใช้เจ้าหน้าที่ไปจับพระองค์เลยนะข้อหายังไม่ชัดเจนเลยนะฮะคือต้องการจะจับพระองค์ไว้ก่อนเจ้าหน้าที่ก็มากันใหญ่เลยนะฮะแล้วก็มันจะมาจับพระองค์แต่ก็เรารู้อยู่แล้วว่าตอนนี้ก็ยังจับไม่ได้นะฮะพี่น้องสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสเนี่ยเต็มไปด้วยความน่าพิศวงสงสัยในหมู่ของผู้ฟังมากเลยนะทั้งชาวยิวแล้วก็ ฟาริสีปุโรหิตหรือว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่มาจับพระองค์ก็ตามมีความรู้สึกว่าพิศวงมากนะครับในข้อ28บอกว่าพวกท่านรู้จักเราและรู้ว่าเรามาจากไหนเราไม่ได้มาตามลำพังของเราเองแต่พระองค์ผู้ทรงใช้เรามานั้นสัตย์จริงและพวกท่านไม่รู้จักพระองค์เรารู้จักพระองค์เพราะเรามาจากพระองค์และพระองค์ทรงใช้เรามาพูดซ้ำไปซ้ำมาวนๆเราฟังเราอาจจะไม่เข้าใจก็ได้นะแต่ตอนนั้นพระองค์กำลังบอกว่า พวกท่านรู้จักเราใช่ไหมว่าเรามาจากไหนบางทีเราก็บอกว่ามาจากกาลิลีบางคนก็บอกว่ามาจากสวรรค์นะฮะก็คือแล้วแต่มุมมองที่เขามองยังไงพระเยซูก็ทรงสอนบอกว่าถ้าเขาสงสัยเนี่ยเขาสงสัยพระเจ้ามากกว่าเพราะว่าพระองค์เป็นผู้ที่มาจากพระเจ้านะพระองค์ก็อธิบายด้วยคำอธิบายพระองค์พยายามมากนะครับพี่น้องพระองค์ไม่ได้เป็นพระเมสสิยาเป็นพระคริสต์ที่ไม่พยายามบอกเรานะพระองค์พยายามบอกเราแล้วแต่พอบอกปุ๊บคำถามก็มาต่อนะฮะก็อธิบายไว้บอกว่าพระเยซูตรัสว่าเราจะอยู่กับพวกท่านต่อไปอีกไม่นานในข้อ33นะฮะแล้วจะกลับไปหาผู้ที่ทรงใช้เรามาข้อ34บอกว่าพวกท่านจะแสวงหาเราแต่จะไม่พบเราและที่ที่เราอยู่นั้นท่านจะเข้าไปไม่ได้สิ่งที่พระองค์ก็ทรงพูดสิ่งแรกก็คือบอกว่าพระองค์มาจากพระเจ้าเขาก็ไม่เข้าใจคำถามก็มาต่ออีก ครั้งนี้ก็ต่อก็อธิบายอีกบอกว่าจริงๆแล้วอยู่กับท่านอีกไม่นานแล้วก็จะไปในที่ที่ท่านไปไม่ได้พระองค์ก็ทำอธิบายอย่างนี้ก็คืออีกไม่นานพระองค์ก็ต้องถูกจับถูกตรึงไม้กางเขนแล้วพระองค์ก็สิ้นพระชนม์วันที่3พระองค์ฟื้นจากความตายแล้วพระองค์ก็เสด็จขึ้นสู่สวรรค์หลังจากนั้นอีกประมาณ40วัน ก็อธิบายอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะจริงๆตอนนั้นคนยังไม่เข้าใจคนก็ สับสนนะฮะสิ่งที่พระองค์อธิบายก็ตามมาซึ่งคำถามอีกตกลงไปไหนหรอที่บอกว่าเราตามไปไม่ได้นะพระองค์ก็พยายามอธิบายว่าพระองค์นั้นจะไปสวรรค์นั่นแหละแล้วก็คนที่เชื่อวางใจพระองค์ก็จะไปได้ในที่สุดแต่ว่าในตอนนั้นมีคำอธิบายความเป็นพระคริสต์ของพระองค์คำอธิบายพระองค์ก็มาซึ่งคำถามแต่พี่น้องในขณะเดียวกันที่พระองค์อธิบายนั้นมีผลที่ตามมาก็คือว่ามีหลายคนเชื่อวางใจในพระองค์ครับชาวเยรูซาเล็มหลายคนเชื่อวางใจในพระเยซูและเจ้าหน้าที่เองก็ไม่ได้จับพระองค์ด้วยแล้วกลับไปรายงานด้วยเขาไม่พบความผิดในพระองค์ด้วยคำอธิบายที่เขาฟังมาอย่างนี้แหละฮะพี่น้องเห็นไหมฮะว่าสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงทำเนี่ยพระองค์รู้ว่ามีแกะหลงทางอยู่พระองค์รู้ว่ามีหลายต่อหลายคนที่เป็นเหมือนกับแกะกระจัดกระจายเพราะผู้เลี้ยงไม่ได้ทำหน้าที่ของเขาเองคือฟาริสีปุโรหิตไม่ได้ทำหน้าที่ของเขาเองแต่ว่าแกะพระองค์ก็ต้องการการติดตามเหมือนกันแล้วพระองค์ก็เข้าไปอธิบายในความเป็นพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นพี่น้องเราจะพบว่าพระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งเราเลยฮะพระองค์พยายามอธิบายให้เราเข้าใจจุดหนึ่งว่าพระเจ้าเป็นใครเพื่อเราจะเข้าใจและไว้วางใจในพระองค์แม้คำอธิบายของพระองค์จะนำมาซึ่งคำถามต่อไปไม่สิ้นสุดไปเรื่อยๆแต่ถึงบางคนฟังแล้วจะเข้าใจและจะรับด้วยหัวใจรับรู้และเปิดใจได้นะฮะฉะนั้นเนี่ยเราจะพบว่าพระเยซูนั้นไม่ได้ลดละในการตามแกะของพระองค์เลยนะฮะในตอนนี้แล้วก็เราพบว่าแกะที่เปิดใจเนี่ยย่อมรู้ว่าพระเจ้ามาตามแล้วนะครับ ชาวยิวที่อยู่ในเยรูซาเล็มบางคนหลายคนเลยฮะเปิดใจฮะเขารู้ว่าพระเจ้ามาตามเขาและผ่านทางพระเยซู และจริงๆแล้วเราตระหนักไหมฮะว่าบางครั้งบางคราวเราพบว่าเราอาจจะหลงไปทางจากทางเดิมบ้างโบสถ์ก็ไม่ได้ค่อยได้ไปนะฮะอธิษฐานก็ไม่ค่อยอธิษฐานละพระวจนะพระคัมภีร์ไม่ได้แตะมานานละ บางทีพระเจ้าอาจจะใช้บางคนนะมาตามเราก็ได้อย่างตอนนี้นะฮะพระบิดาใช้พระองค์พระเยซูมาตามแกะพระเยซูอาจจะใช้บางคนมาตามเราก็ได้เพื่ออาจจะหลงหายไปพระองค์ก็จะมาตามเราฉะนั้นคนที่เปิดใจย่อมรู้ว่าสังเกตได้แล้วว่าพระเจ้ามาตามเราแล้วนะพี่น้องมีอารมณ์นี้ไหมฮะสังเกตได้ว่าพระเจ้ามาตามเรานะและที่3เนี่ยเราจะพบว่าแม้ว่าการตอบสนองของเราเป็นยังไงก็ตามเนี่ยสัจธรรมเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยสิ่งที่พระองค์ทรงโปรดตรัสว่าพระองค์มาจากพระเจ้ามาจากพระบิดาสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์จะต้องไถ่บาปเราและพระองค์จะไปที่ที่มนุษย์จะไปไม่ได้ในเวลานั้นนะฮะพระองค์ตรัสในความเป็นจริงแม้ว่าคนฟังจะฟังอย่างไรก็ตามเนี่ยสัจธรรมของพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยพี่น้องพระวจนะพระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะฮะแม้ว่าเรามีความจำกัดเราจะฟังเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่ความจริงยังเป็นความจริงอยู่เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงขอให้เราตอบสนองอย่างดีที่สุดวันนี้หากเราเป็นผู้ที่เรารู้สึกเลยนะเราฟัง Living Life แล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นเหมือนแกะหลงนะครับเราไม่ค่อยได้ไปคริสตจักรเราไม่ค่อยได้สามัคคีธรรมกับพี่น้องเลย เราไม่ค่อยได้อธิษฐานอ่านพระคัมภีร์พี่น้องพระเจ้าอาจจะมาตามเราผ่านทาง Living Life ก็ได้ในเวลานี้ ขอให้เราตอบสนองพระเจ้าสิครับสัจธรรมไม่เคยเปลี่ยนแปลงพระเจ้ายังรักเราเหมือนเดิมพระองค์ยังคงอธิบายเหมือนเดิมว่าพระองค์เป็นใคร เพื่อเราทั้งหลายจะเชื่อวางใจในพระองค์วันนี้หากเราหลงไปบ้างนะฮะพระเจ้าเรียกเรากลับมาหาพระองค์แล้วขอให้เรากลับมาหาพระเจ้าขอให้เรามองพระเจ้าด้วยความปลาบปลื้มใจอีกครั้งหนึ่งด้วยความรักด้วยความรู้สึกภาคภูมิใจด้วยความรู้สึกรักพระองค์และมอบชีวิตเราให้กับพระองค์อีกสักครั้งสิครับพี่น้องให้เรากลับมาหาพระองค์ครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับความกล้าหาญความตั้งใจของพระเยซูคริสต์ที่มาเพื่อเราทั้งหลายโอ้พระองค์เจ้าแม้อุปสรรคชีวิตจะมีมากมายก็ตามอุปสรรค ของพระองค์เองก็มีมากมายก็ตามแต่พระองค์ไม่ลดละความพยายามในการตามแกะของพระองค์เลยขอบคุณพระเจ้าที่ความจริงของพระองค์ยังเป็นความจริงอยู่เสมอแม้ผ่านกาลเวลาไปเนิ่นนานก็ตาม ขอทรงโปรดช่วยที่เราจะยอมรับเปิดใจเรารับในความจริงนี้แม้ว่าบางครั้งอาจจะไม่เข้าใจบางสิ่งบางอย่างแต่เรารู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างมากพอที่เราจะไว้วางใจในพระองค์ได้ ขอทรงโปรดช่วยให้เราไว้วางใจในพระองค์เสมอด้วยขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานกับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอยากจะชวนพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะทั้ง Facebook YouTube ใน CGN ไทยนะครับและหากพี่น้องมีคอมเมนต์มีข้อความอยากจะสื่อสารกับพวกเราสามารถที่จะพิมพ์ข้อความมาที่ด้านล่างได้นะครับและอยากจะมีโอกาสเป็นพรสามารถถวายทรัพย์สามารถบริจาคได้ตามเลขบัญชีด้านล่างได้นะครับพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการ เพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไป ด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเรา อาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN ไทย ขอบคุณครับ